Hi5 คืออะไร แล้วทำไมกระแส Y2K ถึงกลับมาอีกครั้ง ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลายๆ คนอาจจะได้เห็นกระแสการย้อนวัย ย้อนยุคที่มันถูกนำกลับมาพูดถึง แล้วก็โด่งดังแพร่หลายไปทั่วประเทศแหละครับทำให้คนรุ่นเก่าที่รู้จักหรือเคยผ่านมาแล้ว ได้พอรำลึกถึงความหลัง ความสนุกในอดีตกันอยู่บ้าง รวมถึงเด็กรุ่นใหม่ๆเองเนี่ยก็เริ่มมีความสนใจและอยากที่จะลองทำอะไรแนวๆนี้กันบ้างนะครับ และกระแสที่เรียกได้ว่า ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกพูดถึง และรู้จักกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็คงจะหนีไม่พ้นกระแสของการถ่ายภาพสไตล์ Y2K ที่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเปิดไปตามสื่อโซเชียลไหนๆเนี่ยก็มักจะเห็นคนโพสต์ท่าถ่ายรูปที่เป็นเอกลักษณ์โดยการชู 2 นิ้วแบบพลิกอีกด้านหนึ่ง หรือการแต่งตัวย้อนยุคไปในยุค 2000 หรือที่เราเนี่ยเรียกกันว่า Y2K รวมถึงเพลงดังของยังโอมยังท่าทองสาว ที่มีอีกี้สกอยตัวแม่เป็นผู้จุดประกายกระแสนี้ให้มันยิ่งดัง และเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและด้วยความฮิตของอีกี้ธาตุทองซาวนี่เอง ก็เลยกลายเป็นตัวจุดประกายให้ผู้คนเนี่ยหวนนึกถึงวันวานของ Hi5 สมัยที่โลกโซเชียลและเทคโนโลยีกำลังพัฒนา กล้องมือถือที่ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงเท่าปัจจุบัน จนทำให้ Hi5 นั้นกลายเป็นที่พูดถึง มีผู้คนกลับไปหาภาพ และลองกลับไปใช้ Hi5 ให้หายคิดถึงกันอีกครั้งแหละครับ และทีนี้เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่า Hi5 นั้นมีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไง แล้วกระแส Y2K เนี่ยมันคืออะไร และทำไมถึงกลับมาฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ในวันนี้เพลินดีมีตำนานจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับ Hi5 แพลตฟอร์มโซเชียลยอดฮิตในยุค 2000 กันก่อนนะครับ โดย Hi5 นั้นเนี่ยเป็นเว็บไซต์สังคมออนไลน์ที่เคยครองใจชาว millennium และชาว Y2K ในช่วงยุค 2000 เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแรก ๆ เลยก็ว่าได้ ที่เรานั้นสามารถตั้งรูปโปรไฟล์ ใส่รูป ใส่เพลงได้อย่างอิสระ และมันเนี่ยก็เคยเป็นที่นิยมและถูกพูดถึงกันทั่วโลกมาแล้วนะครับ โดย Hi5 นั้นถูกสร้างขึ้นในปี 2004 โดยลามูยาละมันชิ นักศึกษาปริญญาตรีชาวอเมริกัน ที่มีจุดประสงค์ก็คือ เพื่อปรับปรุงระบบโฆษณาเก่าๆ ที่ไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภค และพฤติกรรมของคนใช้อินเทอร์เน็ตในยุคนั้นเนี่ยที่นิยมพูดคุยกันผ่านเว็บบอร์ด เวลาจะโพสต์รูปเนี่ยก็ต้องนำไปอัปโหลดตามเว็บฝากไฟล์ เพื่อนำลิงก์นั้นเข้ามาแปะในคอมเมนต์ ซึ่งมันเนี่ยก็ดูหลายขั้นตอนจนเกินไป และเมื่อเห็นปัญหานี้ไอเดียของเว็บไซต์ Hi5 ก็เลยเกิดขึ้นมา ซึ่งเขานั้นจะทำให้มันสามารถสร้างอัลบั้มรูปได้ รวมถึงพิมพ์ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันได้แบบทันที จนสุดท้ายแล้วก็เกิดเป็น Hi5 ขึ้น แล้วมันเนี่ยไม่ใช่แค่ความสะดวกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ Hi5 นั้นเนี่ยยังมีฟังก์ชันที่ชวนตื่นตาตื่นใจในยุคนั้นเอามากๆแหละครับ อย่างเช่น widget หรือการฝังสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจลงบนหน้าโปรไฟล์ เช่นวิดีโอ รูปภาพ เสียงเพลง เป็นต้นนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถตกแต่งและสร้างสรรค์หน้าตาของเว็บไซต์ของตัวเองได้อย่างอิสระนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้น Hi5 เนี่ยก็ฮิตและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยของเราเองก็ popular ไม่แพ้กันนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปพร้อมกับการมาของ Facebook ก็เลยทำให้ความนิยมของ Hi5 นั้นลดลง จนสุดท้ายนั้นก็ค่อย ๆ เลือนหายไป และในปี 2011 บริษัท Taket หรือเว็บไซต์หาคู่ก็ได้เข้ามาซื้อกิจการไป และเปลี่ยนทิศทางใหม่ แต่ถึงมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับ Hi5 แล้วเนี่ย ก็ยังไม่สามารถกลับมายืนอยู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งนะครับ และถึงแม้ว่าการก้าวเข้ามาของ Facebook ที่ทำให้ Hi5 นั้นเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Hi5 นั้นเนี่ยคือความเรียว ในยุคแรก ๆ นั้นเนี่ยก็ไม่มีแอปพลิเคชันแต่งภาพให้รูปนั้นไม่ตรงปกเหมือนทุกวันนี้นะครับ เป็นความบันเทิงใส ๆ ที่ปราศจากการพาสเจอร์ไรส์เมื่อเทียบกับ Instagram Twitter และ Snapchat นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกระแสความฮิตของ Y2K กันบ้าง ทุกคนเนี่ยมีอิกกี้เป็นของตัวเอง หนึ่งในวลีเด็ดของโลกโซเชียลที่นิยมพูดกัน จนฮิตเป็นกระแส ซึ่งก็มาจากเพลงธาตุทองซาวของยังโอม โดยในเพลงนั้นก็จะมีเนื้อหาที่ทำให้นึกถึงสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น มีกลิ่นอายในยุค millennium และ Y2K รวมถึงมิวสิกวิดีโอก็มีการนำแฟชั่นสไตล์การแต่งตัวในช่วงปลายยุค 90 จนถึงช่วงต้นยุค 2000 มีกลิ่นอายความสนุกที่เน้นไปทางเฉดสีฉูดฉาด ชวนให้หวนย้อนนึกถึงอดีตที่เคยได้สัมผัสในยุคนั้นนะครับ พร้อมไปกับแฟชั่นสไตล์ Y2K ที่กำลังกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในปัจจุบันนั่นเองนะครับ โดย Y2K ก็คือเทรนด์แฟชั่นในช่วงปลายยุค 90 จนถึงช่วงต้นของยุค 2000 ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เนื่องจากในช่วงดังกล่าว เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อก เข้าสู่ยุคดิจิตอลแบบเต็มตัวทำให้อิทธิพลของแฟชั่น Y2K ที่เน้นการแต่งกายแบบสดใส เสื้อผ้ามีความแวววาวล้ำสมัยเนี่ยครองอิทธิพลแฟชั่นไปทั่วโลกแหละครับ แต่แฟชั่นดังกล่าวก็เพิ่งได้รับความนิยมว่าเป็น Y2K สไตล์ในภายหลัง เนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ย Y2K จะถูกใช้เรียกแทนชื่อของวิกฤตคืนข้ามปี 1999 สู่ปี 2000 ที่คนทั่วโลกนั้นจับตามอง ซึ่งทาง PLEARn DEE ของเราเนี่ยก็เคยทำตำนานเรื่องนี้เอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิดีโอย้อนหลังกันได้เลยนะครับ มาต่อที่ Y2K ในมุมของแฟชั่นกันบ้างนะครับ แฟชั่น Y2K มักจะนิยมใส่เสื้อ crop top เสื้อยืดขนาดพอดีตัว พิมพ์ลายกราฟิก กระโปรงมินิสเกิร์ต กางเกงเอวต่ำ พร้อมกับเครื่องประดับอย่างเช่น กระเป๋าใบจิ๋ว หูฟัง Y2K ครอบหู ต่างหูวิบวับ แว่นตากันแดดอันใหญ่ หมวกสีสันสดใส หรือเสื้อผ้าที่คล้ายกับการนำโลหะมาเป็นองค์ประกอบ มีความแวววาว ดึงดูดสายตาให้ความรู้สึกล้ำสมัย และมาจากโลกอนาคต ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ที่นำแฟชั่น Y2K มาใส่ แต่ผู้ชายเองก็มีการเลือกหยิบเสื้อผ้ามา mix and match ให้เข้ากับกระแสด้วยเช่นกันนะครับ แล้วคำถามที่ว่าทำไม Y2K ถึงกลับมาฮิตอีกครั้งล่ะ โดย Y2K ในไทยนั้นเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วมันเริ่มกลับมาได้รับความนิยมตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 ในกลุ่มคน Gen Z ที่เกิดระหว่างปี 1997 ถึงปี 2012 ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีนั้นพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีทั้งอินเทอร์เน็ต และสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้าน จนทำให้ Gen Z หลาย ๆ คนนั้นเนี่ยเริ่มกลับไปสนใจแฟชั่นและเรื่องราวในอดีตกันมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับเหล่าคนดังอย่างบริตนีย์ สเปียร์ เบลล่า ฮาดิด บิยองเซ่ หรืออย่างในไทยเราเนี่ยก็มีโบกี้ไลออน มิลิ ที่ได้นำเอากระแสนี้มาเล่นผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วมันก็เลยเป็นเสมือนต้นแบบการแต่งกาย ส่งผลให้อิทธิพลของเทรนด์ Y2K นั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น และทำให้กลุ่มคน Gen Z ปลุกกระแสขึ้นอีกครั้งด้วยแฟชั่น และด้วยความเปิดกว้างในยุคสมัยนี้เนี่ยก็เลยทำให้การแต่งกายที่ไร้ขีดจำกัด สามารถเป็นที่ยอมรับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับ และนอกจากเทรนด์แฟชั่น Y2K ที่มาแรงแล้ว ในปัจจุบันคำว่า Y2K นั้นยังกลายเป็นวลีฮิตติดปาก ใช้สำหรับต่อท้ายประโยคหรือข้อความโดนใจ อย่างเช่น กระเป๋าใบนี้ Y2K มาก ส้มตำร้านนี้ Y2K สุดๆ เป็นต้นแหละครับ หรือบางครั้งก็อาจจะใช้ขยายท้ายประโยค เพิ่มอรรถรสอย่างเช่น วิ่งแบบ Y2K เจอผีแบบ Y2K ซึ่งบางครั้งเมื่อพูดจบประโยค หรือทำกิจกรรมดังกล่าวเสร็จเนี่ย ก็จะตบท้ายด้วยการโพสท่า Y2K หรือถ่ายมุมสูงกดลงมา บวกกับท่าชู 2 นิ้วพลิกมือ แลบลิ้นเล็กน้อยที่มุมปาก ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มเติมความโดดเด่นเนี่ย ก็เพียงแค่ถือ prop เพิ่มนิดหน่อย อย่างเช่น กล้อง Handycam กระเป๋าสะพายไหล่ เข็มขัดเพชรวิบวับ หรือแว่นกันแดด ก็เป็นอันจบกระบวนการ Y2K อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกระแสความฮิตในยุค 2000 ที่ถูกนำกลับมาพูดถึง และทำให้โด่งดังไปทั่วประเทศ และผมหวังว่าวัยรุ่นยุคใหม่ๆที่เกิดไม่ทัน Y2K หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเริ่มเข้าใจได้บ้าง ถึงเรื่องราวความเป็นมาในอดีต หรือสำหรับเพื่อนๆที่เกิดทัน แล้วรู้จักอยู่แล้วเนี่ยได้ฟังเรื่องราวของผมไป ก็น่าจะพอทำให้หายคิดถึงกันบ้างนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆ ได้ลองถ่ายรูปสไตล์ Y2K ตามกระแสกันบ้างหรือเปล่า สามารถนำมาโพสต์หรืออวดกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ